มาครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีลักษณ์ Electronic Channel นะครับวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับผม ก่อนปีใหม่นะครับพอดีเฮียใจดีนะครับอ่าส่ง รุ่น Microtech มือหนึ่งมาให้จำหน่ายนะครับผมราคา อ่า พิเศษนะครับตัวนี้เป็นรุ่น อ่า Microtech รุ่น สี่พันแปดร้อย นะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับ ครับผมมือหนึ่งราคาถูกๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงกำลังอัดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมตัวนี้นะครับ โอ้พี่น้องมาแล้วครับ สวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่สเปคเครื่องเดี๋ยวผมจะบอกสเปคเครื่องนะครับ ให้ดูแต่ข้างหน้าก็พอครับ อ่ะตรงนี้นะ โอ้นี่ นี่ครับพี่น้องของมือหนึ่งเด้อ ของมือหนึ่งนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับ cover ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ครับ พอดีเฮียใจดีนะครับให้อ่าเอามาให้จำหน่ายนะครับมีไม่เยอะนะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับผม นะครับ อืมนะครับ สวยไม่สวยดูเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สวยๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับเอายกขึ้นมาเบิ่ง นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับผมนี่ครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมด้านหลังนะครับ นี่ครับ ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับผม นี่ครับมีใบรับประกันหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้รับประกันจากศูนย์อ่าบริษัท ไมโครเทคนะครับหนึ่งปีนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้นะครับผมท่านไหนที่ซื้อกับผมไปนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ครับอ่ะเอา ครับเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่นะครับ แกะให้นะ นี่ครับ อันนี้มีแถมให้นะครับ ตัวนี้ ที่ดักฝุ่นนะครับ มีแถมให้นะครับ นี่ครับผม สเปคตัวนี้นะครับ จะพามาดูกันนะครับ นี่เนี่ย สเปคตัวนี้ อ่า นี่ครับผมเจอแล้วนะครับ ตัวนี้แปดโอห์มนะครับผม แปดโอห์มอยู่ที่ อ่า แปดร้อยวัตต์นะครับ ก็คือ channel ละแปดร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตัวนี้สี่โอห์ม สี่โอห์มตัวนี้จะอยู่อยู่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ สี่โอห์ม แล้วก็บิตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับกำลังนะครับ นี่ครับ ก็ขายกันถูกๆนะครับ จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ อันนี้ก็มีของแถมนะครับ นี่ครับ แถมให้ ใช้งานยาวๆนะครับ นี่ครับ แถมให้ใช้งานยาวๆเลยนะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ มีไม่เยอะนะครับ พอดีเฮียส่งมาให้มีไม่เยอะนะครับ จัดโปรก่อนปีใหม่นะครับ ท่านไหนที่หา power สี่ Channel อยู่นะครับ รีบจัดเลยนะครับ นะครับผม อ่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่จัดโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ จัดเลยครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้นะครับผม จัดโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ค่าส่งก็คือ สามร้อย ครับ ค่าส่งก็คือ อ่า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ยอดทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท พร้อมส่งนะครับผม ท่านไหนที่หา power มือหนึ่งรับประกันหนึ่งปีนะครับ ก็สามารถทักแชทหรือแอดไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ